การผ่านประกูแล้วกำลังเป็นข้าวเดี๋ยวนี้
หืม
ส่งไปหกปีจะได้เงินสิบเก้าล้านเด้
มันได้อยู่บ่
เจ้ามาเนี่ยมันเป็นข้าวเดี๋ยวนี้นะ
มันบ่ได้ดอกเศร้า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 
เป็นคนหื้ออยู่แล้วค่ะ
เงินเพราะเรื่องเงินนะเพราะว่าเงินเอาบิตคอยเอ็กเค
บิตบิตบิตคอยบิตคอยบิตคอย
บนหมื่นเหรียญเป็นเงินสามแสนกว่าเนี่ยจากเรียนเขาส่งไปนั่น
จะปีก็หกปี
หกปีนะ
มันหน่อยเนาะหกปีเนาะ
ล้าน ถ้าคุณไม่มีไม่มีทีแรกก็ส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เริ่มนักนักไอคอนกรุ๊ป
อืม
บางอันแซมดูนะมันโดนหนังคือโดนจับสัน
โอ้บอบักอีหยังก็ผู้เขายึดทรัพย์สินมันดิ บักหยังก็
ไอคอนกรุ๊ปที่มันดังๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้องอาจารย์บุญมีเริ่มดังขึ้นมาอีแล้วเดี๋ยวนี้ตามถูก
บักหยังเนี่ยกูมาลงคักกันเลย
เอาคนควายหาหมด
เออเจ๊ลำบอก
เออบ่บักเออนะมาพูดจัดรายการ
เคยมาจัดที่สมนาอยู่คนแก่นแม่
กันกัน
สมนาอยู่คน
บักกันบักกัน
เออเออได้แล้วพอแล้วคือเบิดนั่นละลายนะ
ตามข่าวตลอดเลย
บักกันผู้จัดรายการ
การจัดสถาบัน
อืม
มาส่งฟ้องเลย
ไม่ดีบ่ไม่เห็นบ่
เอาเสียงคือกัน
โอ้บ้าคอยมาคอยมาเป็นตลาดเยอะ
เสียงต้องคอยเอามาแม่
ไอ้นี่ว่ะ
อ้าวคนเลยมาขัดจังหวะเนาะ
เออมา
มาเพ่มาเพ่
เก่าแล้วต้องคล้องไปเจอ
แหม
ยาเลยไม่ได้เงินเธอ
เอา
มันโทษอีกโทษ
วัดป่า
สร้างว่าบ่มีเงินเนาะบาทเนาะ
กลับ
อันนี้ครับเขาโทรเขามาสองสายจักมันเท่าไหร่บ่ได้รับ เขาเข้าห้องน้ำอยู่
มันจะตกบ่จัก
เผลอเผลอเผลอสิ
เลยลงขอถาม
เอาเลย
เขากำลังมันพูดว่าเราเรา
เสื้อเสื้อนำมาให้แน่
กำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาแบ่งคืนเธอ
แปลงหมอ
อันพวกว่าผู้วิทยากรนะตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มแล้วก็เริ่มแย่เรานะ เราไปทำกำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราทันแล้วมั้ง
ก็คนที่ซื้อนะ ก็หลบจะมาหลบไปสามแสน
วัด
ที่ได้กำไรมาสามหมื่นกำไรพระสงฆ์มาสามหมื่นนั่นแต่ว่าอันพวกดอกมันสามหมื่นน่ะจะตุ่นเรื่องเราหรือเปล่า
ใครอยู่ก็ส่งดอกเรื่อย
เดือนที่สองเดือนนั้นมันไม่ได้ดอกเรื่องคนละ
อืมอืม
ดี เขาส่งที่บ้านไม่ยังมันตัดจะได้ ที่บ้าน เนี่ยเขาเหนือเขาก็จับไปชนลากกับมันไม่ใช่เปล่าก็ได้
แจ้งไปมองนึงมามองนึง
เออ
มันละเจ็ดถอด
ๆนี่ไงถ้าหลัง
เป็นระยะนี้เต็ม
โอ้ย บ่เห็นเมาในโลกหรอ
เขาตัดอยู่หนานี่ก็ ต้องบอกเขา
อืม
มันที่ว่าดอกมือเห่ามาเอาเห่า
บ่ต้องบอกก็ได้
กินมดแดงทุกไม้
ถ้าตัดหลายเขาต้องบอกถ้าตัดบ่หลายเขาก็บอกก็ได้
บางคนก็มือตรงไปมัน
เราเห็นหมอเขาคุณหน้าแต่มันดันลงหมด เขามาตรวจพวกปลาใหม่เขามาบอกว่าเข้าเอาลงเด้อเขาดันลงหมด
แล้วเขาเบิกมันบอ
เขาเบิกมา
คุณเลือกมือคือมันบาหน้านางตัวมันเป็นคนถูก
ตะกี้จะมาบอกกูมือเบิกก็ยากเด้
แล้วก็เบิกเขาซ้ำซ้ำ
ต้นนะ
ในวันได้มาคือมาอยู่ตรงนี้ถ้ากินนะ
ตัวมาตรงข้าม
เพราะว่ามันหล่น
ไปนอนน้องเปิดอะไรแต่หลอดมาเสาอ่อน
เย็นตัวนึง เย็น
ที่ทั้งเจ้านั้นคุณนายแต่บ่
บอกกูบอกมึงกิน
ตรงข้าม
ตรงข้ามนะ
เขาบอกมันทั้งอะไรนะ
ตรงข้ามได้
ตรงข้ามให้ตัวตัวอย่างตรงก็เหลือทางกระปูนะ
ปิดไปหนูเขากินอยู่บอนเฮียได้ลูก
ต้นอย่างหนาประตูละตรงข้ามทางทางนั้นนะพวกเขาเสาเอ็นทั้งก็หลุดตัวนั้นนะ
แมนคือ
เอ้าส่งของบ่บัดนี้
บ่นี่ว่า
โอ้ดีไปแล้ว
สองหมอกนะเขาเสาเขาเสาตัวนี้เขาเลี้ยวนะเขาเสาเหรอเจ้าของเจ้าตัวนั้นนะ
เออเฮาเลยแล้ว มาเพิ่มหรือว่าเนี่ย
เขาคนนั้นรักคนนั้น
ตัวตึงเขาบอก
ของเขาเลยฮะ
เอามาห้อง
เออบอกเขาส่งเน็ต
เขาได้หลอดตลาด
ห้องหน้ารัก
แกงป่า
เออ
เดี๋ยวมึงต้องกินแกงป่า
กินโดดเข้าหรอ
เขามาส่งของนะซี
นาน
เลื่อนมัน
ฮะ
ดี
ไปมันเอามอใส่ไป
มาแล้ว
มันตอบค่อยเบื่อแล้วฮะมามาแล้วละมาละ มันจึงได้ว่าเขาส่งของ
มือเขาอยู่ที่เนาะ
มีเงินให้เขา